วันนี้นะครับทางเทศบาลตำบลบางระกำนะครับ ได้จัดผ้าป่า
นั่งบนโต๊ะ
รีไซเคิลนะครับ แล้วก็
เรียงคิวเลยครับ
ซื้อ
มาเยี่ยมเยียนแล้วจะมาขอพรแม่เติมนะครับ
มอบให้กับ ผู้สูงอายุนะครับ แม่เติมนะครับที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็มีอายุ นางเติมปั้นดีนะครับ แม่เติมอายุ 104 ปีนะครับ
ครับวันนี้ก็จะมีปวุโสนะอาจารย์นะ
สุขภาพยังแข็งแรง
แล้วก็มีทางท่าน ปานทิพย์ แล้วก็มีทีมงานของเทศบาลตำบลมะกำแล้วก็พมอำเภอแล้วก็อะไรนะบ้านสองแควใช่ไหม สองแควมาร่วมด้วยนะครับ หลายคณะหลายที่ ครับถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีที่ได้มา เยี่ยมเยียนคุณแม่เติมอายุ100 ปีไอ้102ไอ้104 ปีนี่ตรงนี้เนาะถือว่าที่มานี่โชคดีทุกคนนะที่ ได้มีโอกาสได้พบมา
104
น่าจะทั้งอำเภออาจจะมีคนเดียวนะปอนะ
ปีนะครับ
ทั้งอำเภอเลย
ร่างกายยังแข็งแรงนะครับ